เพื่อนๆคะเมื่อเช้าเราไปส่งคนงาน ไปเจอเต่าน้อยกำลังข้ามถนนค่ะ พอดีมีมอเตอร์ไซค์ใจดี จอดช่วยน้องไว้ เราก็เลยขอน้องมาปล่อยที่สวนมาเฮงค่ะ ให้น้องปลอดภัย ปล่อยไว้ที่นี่ไม่ต้องกลัวอดค่ะ มีหญ้ามีผักบุ้งให้น้องกินเป็นสระโล่งๆค่ะ จะกินกุ้งหอยปูปลาก็หากินเอาเองเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปปล่อยเต่ากัน เพื่อนๆคะปล่อยเต่ากันค่ะ น้องลงไปแล้วค่ะ ไปอยู่ในสระแล้ว ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้อนมากค่ะ